น้ำเพียงแค่หนึ่งขวด สูตรนี้เร่งดอกเร่งต้นเร่งผล น้ำเราใช้ ห้าร้อยซีซี ไข่หนึ่งใบ กล้วยน้ำว้าสุกงอมหนึ่งลูก เรามาดูวิธีการทำค่ะ กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมค่ะ เรามาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กล้วยน้ำว้าก็จะมีโปรตีน มีแคลเซียม และมีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองค่ะ จะมาบำรุงดิน ทำให้ดินดี ดินร่วนซุย และยังมาช่วยเร่งดอกเร่งผล ทำให้ผลผลิตของเราเพิ่มขึ้นค่ะ เราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้วยน้ำว้าที่สุกงอม เราสามารถใช้เป็นกล้วยหอมหรือกล้วยชนิดอื่นก็ได้ค่ะ เพียงแค่ให้เขาสุกก็พอค่ะ จากนั้นเราก็จะมาขยำค่ะ เพื่อให้สารอาหารละลายค่ะ เราก็จะขยำแบบนี้ค่ะ สูตรนี้ช่วยเร่งต้น เร่งดอก เร่งผล เพิ่มผลผลิต และทำให้ดินร่วนซุยค่ะ เมื่อเราขยำได้ที่ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เติมด้วยไข่หนึ่งใบค่ะ เราจะใช้ทั้งเนื้อและเปลือกเขาค่ะ ไข่ก็จะมีวิตามิน เอ วิตามิน บี มีแคลเซียม มีโปรตีนค่ะ จะมากระตุ้นเรื่องการแตกดอกและช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ ทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ จากนั้นเราจะมาเพิ่มพลังด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี หก บี สิบสอง ค่ะ จะมากระตุ้นเรื่องการแตกใบใหม่และทำให้ต้นเขียวและงามค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ เราใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงจะเป็นตัวย่อยจุลินทรีย์ค่ะ และจะมาเพิ่มจุลินทรีย์ค่ะ จากนั้นเราจะมาเติมด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่เราใส่สองฝาก็จะมาเพิ่มจุลินทรีย์ค่ะ เราก็ละลายและคนสัดส่วนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เก็บใส่ภาชนะค่ะ สูตรนี้เราจะหมักไว้ใช้งาน เราจะหมักไว้สามวันค่ะ ค่ะ เราก็เทใส่ภาชนะเรียบร้อยค่ะ เราไม่ต้องปิดฝาแน่นค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราควรจะเก็บไว้ที่ร่มรำไรค่ะ ผ่านไปค่ะ สามวันค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ นำมารดต้นพืชผักสวนครัว ไม้ผลไม้ประดับก็ต้นเขียวงามค่ะ ออกลูกดกค่ะ และเราจะได้เพิ่มผลผลิตเขาด้วยค่ะ มะนาวที่เราปลูกไว้ในสวนค่ะ เราก็นำมารดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ เรารดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ จะทำให้มะนาวของเราลูกใหญ่ลูกโตต้นแข็งแรงค่ะ หรือเรานำมารดมะม่วงค่ะ มะม่วงถ้าเรารดเป็นประจำค่ะ เวลาที่ออกลูกมา ขั้วเหนียวลูกสมบูรณ์ค่ะ มะละกอค่ะ ลูกดกมากๆค่ะ แต่ลูกไม่ใหญ่เราก็ควรจะนำมารดเพื่อเพิ่มขนาดของลูกค่ะ เช่นเดียวกับฝรั่งให้ลูกใหญ่ลูกโตค่ะ